วิปัสสนาญาณ สิบหก ขั้น ตอนที่ เจ็ด อาทีนวานุปัสสนาญาณ เห็นโทษของสิ่งปรุงแต่งทั้งหมด เมื่อผ่านการเห็นการเกิดดับ เห็นความแตกสลายของสรรพสิ่งมาแล้ว จิตจะไม่หยุดแค่รู้ว่าไม่เที่ยง แต่จะเริ่มเห็นโทษของมันอย่างชัดเจน ไม่ใช่โทษทางศีลธรรม ไม่ใช่โทษเพราะสังคมบอก แต่เป็นโทษที่เห็นตรงจากประสบการณ์ภายใน สุขเริ่มถูกเห็นว่าล่อให้หลง ทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะแม้แต่ความสุขเองก็พาไปสู่ทุกข์ได้เหมือนกัน ในญาณขั้นนี้ สิ่งปรุงแต่งทั้งหมด รูป เสียง กลิ่น รส ความคิด ตัวตน ถูกมองเหมือนห่วงโซ่ แต่ละห่วงดูเหมือนเล็ก บางห่วงดูสวยงาม บางห่วงให้ความรู้สึกปลอดภัย แต่เมื่อจิตจับมันไว้ มันจะค่อยๆ ลากจิต ดึงจิต ถ่วงจิต ให้จมลึกลงไปในวัฏฏะอีกครั้ง แม้ห่วงที่ชื่อว่า ฉันกำลังปฏิบัติ หรือฉันกำลังก้าวหน้า ถ้ามีความยึด มันก็ยังเป็นโซ่เส้นเดิม อาทีนวานุปัสสนาญาณจึงไม่ใช่การเกลียดโลก แต่คือการเบื่ออย่างรู้ทัน เบื่อเพราะเห็นแล้วว่า ไม่มีสิ่งใดในสังขารที่ถือแล้วจะปลอดภัยจริง นี่คือจุดที่จิตเริ่มคลาย เริ่มวาง และเริ่มไม่อยากจับอะไรไว้แน่นเหมือนเดิม เพราะจิตรู้แล้วว่า ทุกสิ่งที่ยึดคือสิ่งที่ต้องแบก และไม่มีอะไรคุ้มค่าพอ จะเอาทั้งชีวิตไปผูกไว้กับมันอีกต่อไป